สวัสดีครับ ผมออมจอมโวแห่งโอลด์แทฟฟอร์ด วันนี้มาพรีวิวเกมที่เลสเตอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนยูในเวลา3 ทุ่มวันนี้ เริ่มกันที่เลสเตอร์ เลสเตอร์เขามีอาการบาดเจ็บของกองหลัง ก็คือจอห์นนี่อีแวนและฟอฟาน่า ซึ่งทำให้โซยุนชูต้องมายืนคู่กับเวสเตอร์กาที่เพิ่งซื้อมาในตลาดรอบนี้ รอบล่าสุดเนี่ยครับ ซึ่งมันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ยังรั่วๆอยู่ มาดูกันที่กองกลางของเลสเตอร์ กองกลางของเลสเตอร์ก็มีอาการบาดเจ็บ คือเอ็นดีดีนะครับวิลฟริดเอ็นดีดีเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่สำคัญต่อทีมมากๆ ทั้งเป็นตัวพลังงานเพิ่มงานที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเจออาการบาดเจ็บทำให้ทีเลมันต้องยืนคู่กับชาวดี้ อีกคนนึงที่ฟอร์ม drop ลงไปก็คือเจมส์แมดดิสัน เขาฟอร์ม drop จากฤดูกาลที่แล้วมาก มากันที่แดนหน้า แดนหน้าของเลสเตอร์ก็มีทั้งฮาวิบาน วาร์ดี้ ลุกแมนนะครับ ซึ่งถ้าแมนยูไม่สามารถจบสกอร์ที่คมได้ อาจจะเจอการโต้กลับของเลสเตอร์ เพราะว่าแนวรุกของเลสเตอร์มีแต่ไวๆทั้งนั้น แล้ววอร์ดี้อย่าลืมนะครับ ถึงแม้เขาจะแก่แล้ว แต่ก็ยังคงความคม มาดูฝั่งกันที่ผู้มาเยือนกันบ้าง ผู้มาเยือนก็คือแมนยูนะครับ แมนยูก็มีปัญหาการบาดเจ็บของเซนเตอร์แบ็กตัวหลักก็คือแม็กควายกับวาราน ก็ทำให้แมนยูอ่ะต้องใช้ลินเดเลิฟคู่กับไบยี่นะครับ ซึ่งของสองคนนี้ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจมากเท่าไหร่ แล้วก็ตรงกลางมิดฟิลด์ตัวรับคู่ของแมนยูก็เฟสไม่สามารถลงได้ เพราะว่าเขาเพิ่งมารับใช้เกมทีมชาติให้กับบราซิลนะครับ เขาอาจจะเจอปัญหาการไม่ฟิตนะครับ ไม่ฟิตเต็มร้อย เพราะเขาเพิ่งเล่นมา ตรงมิดฟิลด์ตัวรับอาจจะเป็นป็อกบาคู่กับสกอตแม็กโทมิเน ตรงแดนหน้าอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นเจดอนซันโชยืนทางซ้ายโรนัลโดยืนข้างหน้าเป้า และเมสันกรีนวูดยืนด้านขวา โดยบรูโน่เป็นเพลย์เมเกอร์ ฟันธงลงสกอร์นะครับ แมนยู เอ้ยไม่ใช่เลสเตอร์เจอกับแมนยู เลสเตอร์1แมนยู2เลสเตอร์1แมนยู2นะครับ
มั่นใจใช่ไหมครับ
มั่นใจมากๆ
โอเคครับ ฝากเพื่อนๆติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ